สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบว่ากันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของกาวร้อนกันกาวร้อนเนี่ยกาวอเนกประสงค์ที่มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายเลยนะครับผมเอามาติดชิ้นงานต่างๆได้สะดวกเพราะว่ามีคุณสมบัติเนี่ยแห้งไวนะครับเมื่อน้ำกาวทำปฏิกิริยากับอากาศกาวก็จะทำการแข็งตัวได้อย่างรวดเร็วเลยคนจึงชอบซื้อมาใช้ติดพวกกระดาษติดไม้ติดพลาสติกหรือว่าเอามาซ่อมแซมวัสดุที่แตกหักต่างๆแถมราคาเนี่ยก็ไม่แพงด้วยนะครับขวดเนี้ยยี่สิบบาทเท่านั้นเองแต่ว่ากาวร้อนที่ว่าแห้งไวเนี่ยแห้งเร็วนะครับผมก็ไม่เสมอไปนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเรามาติดชิ้นงานเกิดว่ามีความชื้นสูงหรือว่ามีความเย็นกาวเนี่ยก็จะแห้งช้านะครับหรือว่าเราเทน้ำกาวเยอะเกินไปนะครับแล้วก็เอาวัสดุมาติดเนี่ยก็ต้องทำการยึดไว้นานกว่ากาวเนี่ยจะทำการแห้งนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องการจะติดกาวเนี่ยให้กาวเนี่ยมันแห้งไวได้แบบรวดเร็วทันใจแต่ก็ไม่เป็นแบบนั้นนะครับมันจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างตัวอย่างที่ผมเอามาติดให้ดูเนี่ยคือเอาน็อตมายึดกับไม้เนี่ยนะครับผม มันต้องรอนานเลยจนกว่ากาวเนี่ยจะแห้งแล้วก็ตัวน็อตเนี่ยจะติดกับตัวไม้ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับได้เคยไปดูคลิปของต่างประเทศนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของงานไม้ซึ่งเขาจะทำการยึดไม้ติดให้แน่นแบบรวดเร็วนะครับแล้วเขาก็จะเทกาวแล้วก็จะเอาสเปรย์เนี่ยมาฉีดน้ำกาวเนี่ยก็จะแห้งไวขึ้นเลยสเปรย์เร่งกาวแบบนี้เขาก็มีขายอยู่นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับขวดนึงก็หลายร้อยซึ่งบางคนเนี่ยก็เห็นว่ามันแพงเกินนะครับก็อยากจะได้แบบไม่ต้องเสียตังค์เยอะซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะนำมาเสนอวิธีการทำน้ำยาเร่งกาวร้อนให้เพื่อนได้รับชมกันก็จะเป็นสูตรไทยนะครับแบบง่ายๆเลยลงทุนน้อยแต่ว่าก็ได้ผลดีนะครับในการใช้งานวิธีการทำเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวก็ตามมาดูกันเลยครับผมเริ่มแรกนะครับก็ให้เราหาไฮเตอร์มานะครับไฮเตอร์เนี่ยเป็นน้ำยาซักผ้าขาวนะครับหรือว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้าขาวของยี่ห้ออื่นๆก็ได้นะครับเราจะใช้ไฮเตอร์เนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยเตรียมน้ำเอาไว้สักหน่อยต่อไปก็มีขวดสเปรย์สักขวดหนึ่งและทีนี้นะครับเราก็จะมาผสมไฮเตอร์กับน้ำเปล่ากันเราจะใช้อัตราส่วนนะครับหนึ่งต่อหนึ่งคือไฮเตอร์หนึ่งน้ำหนึ่งนะครับผมคือไฮเตอร์หนึ่งส่วนน้ำหนึ่งส่วนครับตรงนี้ก็ให้เรากะระยะเอานะครับกะระยะหนึ่งต่อหนึ่งจะต้องการได้เลยการเทเนี่ยให้เพื่อนๆระวังกันด้วยนะครับผมใครที่ไม่ชำนาญการเทแบบนี้ก็อาจจะต้องหากรวยเนี่ยมากรอกใส่นะครับแล้วก็หาถุงมือมาใส่ด้วยนะครับผมเพราะว่าไฮเตอร์เนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆอย่างหนึ่งเทน้ำใส่เสร็จแล้วก็ปิดหัวฉีดสเปรย์เลยนะครับแล้วก็ทำการเขย่าให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม เราก็ได้แล้วนะครับน้ำยาเร่งกาวร้อนของเรานะครับ เป็นสูตรคนไทยสูตรประหยัดเลย ว่าเดี๋ยวไปทดลองใช้งานกัน ผมก็จะมาเทกาวร้อนติดน็อตให้ดูกันนะครับผมนี่ แล้วเราก็เอาสเปรย์น้ำยาเร่งกาวร้อนที่เราทำเนี่ยมาฉีดตรงที่กาวร้อนเลย เราก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ กาวร้อนเนี่ยพอโดนฉีดน้ำยาปุ๊บเนี่ยกาวเนี่ยก็จะขึ้นคราบขาวแห้งแข็งทันทีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะฉีดให้ดู เนี่ยฉีดปุ๊บเนี่ยครับขึ้นคราบขาวแห้งทันทีอ่ะต่อไปเดี๋ยวก็จะมาติดไม้กันนะครับผมเราใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ คือเทกาวร้อนแล้วทำการฉีดสเปรย์น้ำยาลงไปนะครับ แล้วก็ เอาไม้เนี่ยเข้าไปติดก็ได้ หรือว่าเราจะหยอดเทกาวร้อนลงไป แล้วก็เอาไม้ไปติด แล้วก็ ทีนี้ก็ทำการฉีดสเปรย์เร่งกาวร้อนก็ได้ เราจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ทั้งสองแบบเลย กาวร้อนเนี่ยเมื่อโดนฉีดน้ำยาสเปรย์เร่งกาวร้อนที่เราทำเนี่ยนะครับเมื่อฉีดปุ๊บเนี่ยก็จะแห้งปุ๊บเลยนะครับผมเนี่ยเราไม่ต้องรอนานเลยนะครับนี่กาวเนี่ยติดแน่นเรียบร้อยแล้วเอาค่อยแบบนี้เนี่ยก็ไม่หลุดเลยนะครับนี่นะครับเป็นไงครับผมเนี่ยรู้สึกว่าแจ๋วเลยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับสำหรับการ diy ทำน้ำยาเร่งกาวร้อนแบบสูตรประหยัดนะครับก็ใช้งบไม่เยอะนะครับแล้วก็ทำง่ายๆแบบไม่ยากเลยโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อน้ำยาเร่งกาวร้อนในราคาหลักร้อยเลยนะครับผมใครที่ชอบใช้กาวร้อนติดชิ้นงานแต่อยากให้กาวร้อนเนี่ยแห้งไวทันใจนะครับก็ลองเอาวิธีการทำน้ำยาเร่งกาวร้อนแบบในคลิปนี้ไปทำใช้งานดูกันได้เลยนะครับผมก็จะทำให้ชิ้นงานของเรานะครับผมติดได้ไวขึ้นกาวร้อนแห้งไวขึ้นก็คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมแล้วก็ติดตามกันนะครับไว้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ